สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งในวงการยานะคะ คือหลังจากที่เราทำ cleaning validation หรือตรวจสอบความถูกต้องของกระบวนการทำความสะอาดไปแล้วเนี่ยคำถามคือ แล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันยังคงประสิทธิภาพดีอยู่เสมอในระยะยาว
ครับ ใช่เลยครับ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าจะรักษาสถานะนี้ไว้ยังไง แล้วก็มีเทรนด์อะไรใหม่ ๆ บ้าง
ครับผม คือเรื่อง validate เนี่ยไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วจบเลยนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องจริง ๆ ที่ต้องคอยดูแลกันตลอด คำถามสำคัญก็คือทำยังไงให้กระบวนการที่เราพิสูจน์แล้วเนี่ยมันยังเชื่อถือได้เสมอ ซึ่งอันนี้สำคัญมากครับกับคุณภาพยา แล้วก็เรื่อง GMP ด้วย
เอาละค่ะ มาแกะดูกันเลย ทีนี้การจะรักษาสถานะที่ validate ไว้นี่ในทางปฏิบัติเขาทำกันยังไงคะ คือต้องคอยดูตลอดเลยหรือเปล่า
ถูกต้องครับ หลักๆเลยนะ คือต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง แบ่งง่ายๆเป็น 2 ส่วนครับ 1 คือการติดตามตรวจสอบตามปกติหรือ routine monitoring อันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คประจำหรือหลังการทำความสะอาดตามปกติไปเลย เช่นตรวจด้วยสายตาทุกครั้ง หรืออาจจะมีการวัดค่า TOC ในน้ำล้างสุดท้ายเป็นระยะระยะไป
อ๋อ TOC คือตัววัดสารตกค้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อจับสัญญาณอะไรผิดปกติให้เร็วที่สุด แล้วก็ส่วนที่ 2 คือการทบทวนเป็นระยะหรือ periodic review
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนี้จะทำตามรอบเวลาที่กำหนดไว้อาจจะทุกปีอะไรแบบนี้ครับ เป็นการมองภาพรวมเลยนะ รวบรวมข้อมูลทั้งหมด ทั้งบันทึกเก่าๆ ผล monitoring ที่เราทำ ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม มีความเบี่ยงเบนอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือแม้แต่เรื่องการฝึกอบรมพนักงาน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อยืนยันว่ากระบวนการเรายังควบคุมได้ดีอยู่
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัดสินใจด้วยทักว่าถึงเวลาต้อง revalidate หรือยัง
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าการทบทวนนี่ไม่ใช่แค่ดูว่าผ่านไม่ผ่าน แต่เหมือนมองหาแนวโน้มหาอะไรล่วงหน้าด้วย
ใช่เลยครับ จุดสำคัญคือตรงนั้นเลยคือ มองเชิงป้องกัน ไม่ใช่รอให้เกิดปัญหาขึ้นมาก่อน
แล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงล่ะคะ เช่น สมมุติว่าเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ หรืออาจจะเปลี่ยนน้ำยาทำความสะอาด หรือเปลี่ยนอะไหล่อุปกรณ์
ตรงนี้แหละครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คือทุกการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะส่งผลกระทบเนี่ยต้องผ่านระบบที่เรียกว่าการควบคุมการเปลี่ยนแปลงหรือ change control เสมอ ต้องมีการประเมินผลกระทบหรือ impact assessment อย่างละเอียดก่อนเลยว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นๆ มันกระทบกับความสะอาดที่เรา validate ไว้ไหม กระทบแค่ไหน
แล้วถึงจะตัดสินใจว่าจะต้อง revalidate หรือเปล่า
ถูกต้องครับ ซึ่งการ revalidate เนี่ยอาจจะถูกกระตุ้นจากหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ แต่อาจจะมาจากแนวโน้มผล monitoring ที่ดูไม่ค่อยดี เช่น ค่าต่างๆ มันค่อย ๆ สูงขึ้นเรื่อย ๆ หรือเกิดความล้มเหลวซ้ำ ๆ แม้จะยังไม่เกินเกณฑ์ก็ตาม หรือมีการซ่อมใหญ่อุปกรณ์ หรือมีข้อกำหนดใหม่ ๆ ออกมา อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การฝึกอบรมพนักงานอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ช่วยลด human error ได้เยอะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่ผลทำความสะอาดมันไม่ผ่านเกณฑ์จริงๆล่ะคะ หรือที่เรียกกันว่า OOS เนี่ย จะต้องทำยังไงต่อคะ
ครับ ถ้าเจอแบบนั้นต้องมีระบบจัดการทันทีเลยครับ เริ่มจากกักอุปกรณ์หรือพื้นที่นั้นๆไว้ก่อนเลย แจ้ง QA บันทึกรายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วก็เริ่มสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง หรือ Root Cause Analysis RCA คือไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุนะครับ ต้องขุดให้ลึก อาจจะใช้เครื่องมือช่วย เช่น ผังก้างปลา หรือ 5 Whys
5 Whys คือถามทำไมทำไมทำไมไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ถามไปเรื่อยๆ จนเจอต้นตอจริง ๆ เช่นสมมติว่าทำความสะอาดไม่ผ่าน เพราะพนักงานผสมน้ำยาผิดความเข้มข้น อันนี้คือสาเหตุจากคนวิธีทำ man method แต่พอถามลึกลงไปอาจจะพบว่า อ๋อ เพราะฉลากบนถังน้ำยามันไม่ชัดเจน อ่านยาก อันนี้ก็เป็นสาเหตุจาก material หรือ environment ไป
อ๋อ ค่ะค่ะ ต้องหาให้เจอต้นตอจริง ๆ แล้วเรื่องการแก้ไขล่ะคะ มันมี corrective action กับ preventive action มันต่างกันยังไงคะ
ครับ corrective action หรือ CA เนี่ยคือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วก็แก้สาเหตุที่เจอ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือต้องกลับไปทำความสะอาดอุปกรณ์นั้นใหม่ให้ถูกวิธี แล้วก็แก้ฉลากบนถังนั้นให้มันชัดเจนขึ้น อันนี้คือ CA ส่วน preventive action หรือ PA อันนี้คือการป้องกันครับ ป้องกันไม่ให้ปัญหานี้เกิดซ้ำหรือไปเกิดที่อื่น
อ๋อ คือมองไปข้างหน้า
ใช่ครับ เช่นอาจจะต้องทบทวนระบบการติดฉลากทั้งหมดในโรงงานเลย เพิ่มขั้นตอนการตรวจสอบซ้ำ หรือจัดอบรมพนักงานเพิ่มเติม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในแผนที่เรียกว่า CAPA ครับ แล้วก็ต้องมีการติดตามผลด้วยว่ามาตรการที่เราทำไปมัน work จริงหรือเปล่า
ฟังดูเป็นระบบที่รัดกุมมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้าง มีเทคโนโลยีหรือแนวทางอะไรใหม่ ๆ ที่เข้ามาช่วยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
โอ้มีหลายอย่างที่น่าสนใจเข้ามาเลยครับช่วงหลังๆนี้ อย่างแรกคือ PAT หรือ Process Analytical Technology
PAT
ครับ คือการใช้เซ็นเซอร์วัดผลแบบ real time เลย เช่นติด TOC เซนเซอร์ในท่อไปเลย เพื่อดูความสะอาดระหว่างที่เราล้างอยู่ ทำให้รู้จุดสิ้นสุดการล้างได้แม่นยำขึ้นมากๆ ซึ่งอาจจะช่วยลดเวลา ลดการใช้น้ำ ใช้พลังงานได้เยอะเลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แล้วก็มี Single Use Systems หรือ SUS พวกอุปกรณ์หรือระบบที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ อันนี้ก็มาแรง
อ๋อ พวกถุง พวกท่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนั้นแหละ มันก็ช่วยลดภาระการ cleaning validation แบบเดิมๆ ลงไปเยอะ แต่ก็จะไปเน้นที่การควบคุมคุณภาพของผู้ผลิต SUS แทน แล้วก็ประเมินพวกสารที่อาจจะหลุดออกมาปนเปื้อน หรือ leachables and extractables นอกจากนั้นก็มีการพัฒนาเรื่อง Visual Inspection ให้เป็นระบบมากขึ้น
การตรวจด้วยตา
ครับ คือมีมาตรฐานเรื่องแสง เรื่องระยะมุมมอง การฝึกอบรมผู้ตรวจ หรืออาจจะไปถึงขั้นใช้ระบบอัตโนมัติมาช่วยตรวจเลย แล้วก็แนวทาง risk-based approach หรือการใช้ความเสี่ยงเป็นฐาน อันนี้ก็ใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ คือใช้การประเมินความเสี่ยงมาช่วยกำหนดขอบเขตว่าจะ validate อะไรบ้าง เลือก worst case ยังไง กำหนดเกณฑ์ยอมรับยังไง ทำให้เราโฟกัสทรัพยากรไปในจุดที่มันเสี่ยง หรือสำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ มีแต่เรื่องน่าสนใจทั้งนั้นเลย แล้วเวลา auditor หรือผู้ตรวจประเมินเข้ามาตรวจล่ะคะ เขาจะเน้นดูอะไรเป็นพิเศษในเรื่องการรักษาสถานะพวกนี้คะ
โดยทั่วไปผู้ตรวจมักจะขอดูภาพรวมจาก Validation Master Plan VMP ก่อนเลยครับ จากนั้นก็จะเจาะไปที่โปรโตคอลรายงานการ validate แต่ละตัว ดูความสมเหตุสมผล ความครบถ้วน แล้วก็ที่สำคัญคือ Data Integrity หรือความน่าเชื่อถือของข้อมูล เขาจะสนใจมากว่าเรากำหนดเกณฑ์ยอมรับยังไง โดยเฉพาะค่า HBEL ที่อิงตามหลักพิษวิทยาเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ HBEL นี่สำคัญ
ครับ มีเหตุผลรองรับดีไหม การเลือก worst case ของเรามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า แล้วก็ดูเรื่องการ validate วิธีวิเคราะห์สารตกค้าง วิธีการสุ่มตัวอย่าง ข้อมูลดิบต่างๆ รวมไปถึงระบบการจัดการความเบี่ยงเบน แผน CAPA ของเรา การควบคุมการเปลี่ยนแปลง แล้วก็แน่นอนบันทึกการฝึกอบรมพนักงาน และหลักฐานที่แสดงว่าเรามีการมอนิเตอร์ มีการรีวิวเพื่อรักษาสถานะที่ validate ไว้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ ครับ
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่า การรักษาสถานะการ validate ของกระบวนการทำความสะอาดในอุตสาหกรรมยาเนี่ย มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่ทำครั้งเดียวแล้วจบไปนะคะ แต่มันคือวงจรชีวิตที่ต้องดูแลกันไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุดนิ่งเลย ต้องมีการเฝ้าระวัง ต้องทบทวน ต้องปรับปรุงเมื่อมีอะไรเปื่อน ต้องแก้ไขเมื่อมีปัญหา แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ ทั้งหมดก็เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพยา แล้วก็ความน่าเชื่อถือของกระบวนการตามหลัก GMP นั่นเอง
ใช่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง PAT หรือ SUS ที่กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย นิยามหรือวิธีปฏิบัติของ Cleaning Validation แบบที่เราคุ้นเคยกันมา มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปไหมในทศวรรษหน้า เราอาจจะกำลังเปลี่ยนจากการ validate เป็นครั้งครั้งๆไป สู่สิ่งที่เรียกว่าการทวนสอบกระบวนการอย่างต่อเนื่อง หรือ continuous process verification มากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่น่าติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ